สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำกุญแจให้ลูกค้านะครับ วันนี้ไม่มีไฟใช้เลย ต้องใช้ตัวตัวนี้ครับ ตัว อะไรเนี่ย Solar Power Inverter นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เป็น สองร้อยยี่สิบ วี เอ ซี นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือจากไฟหม้อแบตนะครับ เป็นไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบดูนะครับ เปิดตัดดอกกุญแจ เปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ไฟไปแล้วครับ ตอนนี้ครับก็ สามารถเปิดเครื่องได้ไหมก็ เปิดได้นะครับ ปกติ โอ้ตอนนี้ปิด ต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบการตัดกุญแจ นะครับ ครับ เดี๋ยว มากับดอกกุญแจนะครับ กับของจริงเลยนะครับ กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ไหม โอเค ไม่ไม่ต้องถ่ายนี้นะ เอ่อ หนึ่งสอง โอเค หนึ่งสอง โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดดู สามารถใช้ได้ในกรณีที่ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เรา สามารถใช้ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท สามารถใช้กับเครื่องพัดลมตู้เย็น ตู้เย็นไม่ได้นะครับ ใช้กับพัดลมได้ ทีวีได้ แล้วก็ชาร์จแบตได้ ตอนนี้ใช้ทดสอบใช้กับเครื่องตัดกุญแจ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอ้ย